สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับ พบกับผมอาจารย์เอ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องดาวที่จะย้ายในเดือนมีนาคมครับ ในเดือนมีนาคมมีดาวย้ายสำคัญอยู่ 3 ดวงนะครับ ซึ่งส่งผลกับพวกเราทุกคนครับ ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดเรามีระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตที่จะช่วยให้คุณดูดวงตัวเองได้แบบเจาะจงครับ เพียงแค่แอดไลน์ @ซินแส ZINZAE ครับ จากนั้นกดลงทะเบียนฟรีครับ ใส่โค้ด 456 ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เริ่มต้นใช้งานได้ฟรี 30 วันครับ ระบบดูดวงเรานะครับ เราจะดูจากลัคนาราศีซึ่งให้ความแม่นยำมากกว่าราศีแบบทั่วไปนะครับ ที่ใช้เพียงแค่วันที่และเดือนเกิดเท่านั้นนะครับ ระบบของเราใช้เวลาเกิดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นดังนั้นเราจะดูดวงกันแบบเจาะจง แม่นยำและนำไปใช้วางแผนชีวิตได้จริงครับสำหรับในเดือนนี้นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับก็มีดาวย้ายสำคัญที่จะส่งผลกับทุกๆคนชาวลัคนาราศีกรกฎ3ดาวด้วยกันนะครับดาวดวงแรกก็คือดาวอาทิตย์ครับส่งผลตั้งแต่วันที่15มีนาคมเป็นต้นไปครับดาวดวงที่2คือดาวพุธครับส่งผลตั้งแต่วันที่16มีนาคมนะครับดาวดวงที่3คือเกตหมายเลข9นะครับส่งผลตั้งแต่วันที่28มีนาคมครับเรามาดูรายละเอียดกันเลยครับดาวดวงแรกครับดาวอาทิตย์ส่งผลวันที่15มีนาถึงวันที่14เมษายนนะครับการส่งผลในครั้งนี้นะครับเข้าไปในตำแหน่งความเจริญครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเลข1ดาวอาทิตย์เนี่ยหมายถึงสิ่งที่เราทำเป็นปกติอยู่แล้วนะครับทำอะไรอยู่แล้วเป็นรูทีนเนี่ยก็คือทำต่อไปนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาในเดือนนี้ก็คือทำแล้วเนี่ยได้ความมั่นใจทำแล้วเนี่ยได้ความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังเหนียมอายนะครับใครที่ยังกระมิดกระเมี้ยนอยู่นะครับถึงเวลาแล้วครับต้องกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำนะครับและทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับอย่าไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวมาบอกว่าฟังอาจารย์เอแล้วกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำนะครับแต่ไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องผมไม่สนับสนุนนะครับนะเราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับทำเรื่องที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะครับแล้วก็จะทำผลงานได้ดีด้วยนะครับสามารถที่จะสร้างชื่อเสียงโดดเด่นได้นะครับเป็นที่รู้จักมากขึ้นครับการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับก็จะนำพาคุณเนี่ยไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นใช้ช่วงเวลา1เดือนนี้ให้เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับดวงต่อไปคือดาวพุธดาวพุธหมายเลข4เข้ามาในตำแหน่งโรคภัยส่งผลตั้งแต่วันที่16มีนาคมจนถึงวันที่11เมษายนครับมีโอกาสที่คุณจะเจ็บป่วยครับเลข4เนี่ยอวัยวะที่ตรงกับดาวพุธนะครับก็คือระบบช่องปากและฟันหรือว่าระบบทางเดินอาหารอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะมีการเจ็บป่วยปวดฟันหรือร้อนในนะหรือว่าเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยหลอดเสียงนะพวกเนี้ยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะไปในเรื่องของความจำเลยนะครับความหลงหลงลืมลืมหรืออะไรอย่างนี้นะก็สามารถที่จะไปตรวจสอบตรวจเช็คได้นะครับระวังนิดนึงแต่ถ้าเกิดเป็นตามที่บอกตามดาวนะก็ถือว่าเขาทำงานแล้วครับไม่ต้องไปตกใจ นะกินยาดูแลรักษาตัวเองนะครับเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวดาวย้ายก็หายนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับการพูดการเขียนของคุณเนี่ยมีโอกาสจะทำให้คนเข้าใจผิดครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวของการสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดเราเขียนอะไรไปเนี่ยมันมาตกช่องโรคภัยโรคภัยเนี่ยก็คือตามภาษาตำราดั้งเดิมก็จะเรียกว่ามรณะนะครับแปลว่าคำพูดหรือสิ่งที่คุณสื่อสารไปเป็นไงครับมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีครับอาจไม่ได้บอกว่าคุณพูดไม่ดีนะคุณอาจจะพูดดีนะครับแต่ว่าคนที่ฟังคุณนะครับเขาฟังแล้วเนี่ยไม่รู้ทำไมนะครับแปลงสารผิดนะครับกลายเป็นเรื่องไม่ดีไปซะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองนะครับก็ถือว่าเราเข้าใจดาวแล้วเราจะได้ระมัดระวังนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการเขียนการโพสต์การอะไรพวกนี้ถ้าไม่จำเป็นนะครับหรือว่าไม่ได้เรื่องสำคัญมากมายนะระบายอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยก็หยุดไปก่อนนะครับหยุดไปก่อนชั่วคราวนะครับรอให้ดาวมันเคลื่อนที่ออกไปก่อนรอให้เลยวันที่11เมษายนนะครับแล้วค่อยมาว่ากันนะฮะดวงสุดท้ายนะครับคือหมายเลข9นะครับดาวเนปจูนหรือว่าเกตนะครับก็จะส่งผลนะครับมาในตำแหน่งการเงินครับในครั้งนี้เข้ามาตำแหน่งการเงินส่งผลตั้งแต่วันที่28มีนาคมไปจนถึงวันที่23พฤษภาคมครับทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสเสียเงินนะครับกับสิ่งของที่เป็นของเวอร์ชั่นใหม่ๆนะเพราะว่าเลข9เนี่ยหมายถึงของทันสมัยนะเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะมีการซื้อโทรศัพท์ใหม่คอมพิวเตอร์ใหม่อุปกรณ์อะไรใหม่ๆนะครับก็มีโอกาสที่จะเสียเงินกับเรื่องเหล่านี้หรือบางคนนะครับก็อาจจะเอาเงินไปใช้กับการลงทุนนะครับทางออนไลน์นะครับเช่นคริปโตเคอเรนซีหุ้นนะครับ Forex อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับหรือบางคนนะครับก็อาจจะไปซื้อของเก่านะครับเพราะว่าเลข9เนี่ยก็หมายถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะไปต่อคิวนะครับเช่าพระนะครับหลวงปู่ศิลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่นะครับแต่ว่ามีโอกาสเสียตังค์ในเรื่องเหล่านี้นั่นเองนะครับอีกในหนึ่งนะครับบางคนก็อาจจะถึงเวลาเอาเงินไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะครับก็เป็นภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับส่วนใหญ่แล้วเดือนนี้ดูแล้วก็อยู่ในภาพรวมที่ค่อนข้างไม่น่าห่วงมากนะครับก็มีเพียงแค่ดาวพุธเท่านั้นที่อยู่ในตำแหน่งโรคภัยนะครับส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยก็เข้าตำแหน่งที่ดีนะเกตก็เข้าตำแหน่งที่ดีเหมือนกันครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็เป็นภาพรวมของดาวที่ย้ายแล้วส่งผลกับทุกๆคนนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดลัคนาราศีไหนก็ตามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมยังอยากจะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยยังคงเป็นภาพรวมที่กว้างนะครับเป็นกรอบกว้างๆนะครับรายละเอียดจริงๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะลัคนาราศีเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าดวงคุณจะเหมือนกันนะครับสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องรู้บาร์โค้ดชีวิตของตัวเองนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะดูบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองได้นะครับในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับก็เพียงแค่เพิ่มเพื่อนทาง LINE นะครับ @ซินแส ZINZAE นะครับจากนั้นเนี่ยคุณก็กดปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็ใส่เพียงแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วก็ใส่โค้ด 456 ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทดลองใช้งานฟรี 30 วันนะครับสบายใจได้นะครับระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของผมเนี่ยไม่มีการขอข้อมูลส่วนตัวนะครับคุณไม่ต้องใส่ชื่อไม่ต้องใส่เบอร์โทรไม่ต้องใส่อีเมลไม่ต้องใส่บัตรเครดิตไม่ต้องใส่บัตรประชาชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีข้อมูลอะไรที่จะไปตัดเงินคุณได้เลยนะครับเวลาคุณใช้ครบแล้วนะครับคุณก็มีทางเลือก2ทางครับทางเลือกแรกเลยก็คือเติมวันใช้ต่อครับก็จะมีแพ็กเกจให้คุณเลือกนะครับรายสัปดาห์รายเดือนรายครึ่งปีรายปีครับหรืออีกทางหนึ่งนะครับก็คือแชร์ต่อใช้ฟรีครับคุณก็แชร์ให้คนในบ้านของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะใช้ฟรีเหมือนกันนะครับไม่มีการเสียเครดิตแน่นอนครับเพราะว่าไม่ขอข้อมูลส่วนตัวอย่างที่บอกไปนะครับที่สำคัญนะครับถ้าคุณแชร์แล้วนะครับเพื่อนคุณได้ใช้ฟรีใช่ไหมครับคุณได้คะแนนสติครับคุณแชร์ไปครบ100คนเมื่อไหร่นะครับคุณสามารถนำคะแนนสตินั้นเนี่ยมาแลกเป็นเงินสดคืนกับผมได้เลยนะครับติดต่อที่ปุ่มติดต่อแอดมินนะครับแล้วก็ขอแลกเงินได้เลยครับในคอนเซปต์ของซินแสเรานะครับใช้ได้สติแชร์ได้สตังค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100%เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา